ถ้าแคทเอาเงินทั้งหมดไปคืนให้เขา แล้วเราจะเอาอะไรกินกัน
งั้น
แคท แคท อยู่บ้านหรือเปล่า แคท
ไว้วันนี้ฉันโอนให้แกห้าหมื่นก่อน เดี๋ยวส่วนที่เหลือ ฉันโอนให้แกหมดเลยในวันพรุ่งนี้โอเคไหม
ไม่ได้ เดีย นายช่วยออกไปก่อนนะ ฉันขอคุยกับแคทเป็นการส่วนตัวหน่อย
มันนั่งเศร้าอะไรตอนนี้ล่ะ พี่ก็บอกแคทแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเพิ่งรีบสั่งของรถใหม่เข้ามาขาย แคทก็ไม่ฟัง ตอนเนี้ยของมันเน่าเสียไปหมดแล้ว ข้าวเนี่ย ขาดทุนไปอีกแสนกว่าบาท
แล้วตอนนี้เงินเราเหลืออีกเท่าไหร่คะ
จ่ายค่าคนงานไปแล้วก็เหลือประมาณ แปดหมื่นกว่าบาท เงินที่จะสั่งของรถต่อไปก็ไม่พอจ่ายแล้ว
แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันนี้วันที่สิบเอ็ด
ฮะ สิบเอ็ด เมื่อวันที่หนึ่งแคทไปยืมเงินอันมาหนึ่งแสนบาทเพื่อที่จะไปซื้อของล็อตใหม่ แต่แคทได้รับปากอันไว้แล้วว่า แคทจะคืนภายในวันที่สิบ วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้ว โอ้ แคทลืมได้ไงเนี่ย
ต่อให้วันนี้มันเป็นวันที่สิบ แล้วแคทจะเอาเงินที่ไหนไปคืนให้เขา ถ้าแคทเอาเงินทั้งหมดไปคืนให้เขา แล้วเราจะเอาอะไรกินกัน
งั้น เดี๋ยวแค่ไปขอเลื่อนกับอันก่อนก็ได้ ไว้เราทำกำไรได้รอบหน้าค่อยไปคืนเขาแล้วกันค่ะ
แคท แคท อยู่บ้านหรือเปล่า แคท
อ้าว สวัสดีอัน ผมกับแคทกำลังพูดถึงอันอยู่พอดีเลย อันก็มาถึงหน้าบ้านแล้ว
แคท ออกมาคุยกับฉันหน่อย แคท
อ้าว สวัสดีอัน เออฉันกำลังจะโทรหาแกพอดีเลยอะ เราไปนั่งคุยกันข้างในก่อนไหม
ฉันไม่เข้าไปละ คุยกันตรงนี้แหละ แคท นี่มันก็วันที่สิบเอ็ดแล้วนะ พอดีว่าฉันต้องไปซื้อของมาลงสต็อกอะ แต่ยังขาดเงินอยู่นิดหน่อย เงินที่แกยืมฉันไป
เออ อัน จริงด้วยอะฉันต้องขอโทษแกด้วยนะ พอดีว่าช่วงนี้ฉันยุ่งจนลืมคืนเงินที่ฉันยืมแกมาเลยอะ เอาอย่างนี้นะ ไว้วันนี้ฉันโอนให้แกห้าหมื่นก่อน เดี๋ยวส่วนที่เหลือ ฉันโอนให้แกหมดเลยในวันพรุ่งนี้โอเคไหม
ไม่ได้ แคท เธอลืมไปแล้วเหรอ ตอนที่แกมายืมเงินฉัน แกบอกว่าไง แกบอกว่าจะคืนทีเดียวพร้อมกันทั้งหมดเลย นี่มันก็ผ่านมาหนึ่งวันละ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแกหรอกนะ นี่แกยังมีหน้าจะมาผ่อนจ่ายฉันอีกเหรอ แคท คนเราพูดอะไร ก็ต้องรักษาคำพูดสิคะ
อืม อัน ช่วงนี้ฉันขายของขาดทุนอ่ะ
ฉันดูก็รู้ว่าเธอไม่เหมาะกับการทำค้าขาย ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจ เธอก็ได้ไปซื้อหอย ซื้อปู ซื้อปลา ซื้อกุ้ง ซื้ออะไรไม่รู้ของเธอมาขายอ่ะ แล้วมันจะขายได้ยังไงวะ มันก็เน่าหมดสิ
ก็ฉันเพิ่งมาทำนี่ ฉันก็เลยไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น รอบนี้ก็เลยขาดทุนหนักเลย ขาดทุนไปตั้งแสนกว่าบาท
พอเถอะ เธอจะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนมันก็เรื่องของเธอ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน เธอรีบไปหาเงินยืมเงินญาติของเธอ หรือว่าพี่น้องของเธอ เธอรีบไป แล้วเธอก็เอาเงินมาคืนให้ฉัน เพราะว่าฉันก็ต้องรีบใช้เงินเหมือนกัน
ได้ เดี๋ยวฉันไปหายืมก่อนนะ แกรอฉันตรงนี้แป๊บนึงนะ อัน ฉันโอนเงินเข้าบัญชีแกแล้ว แกลองเช็คดูนะ ขอบคุณนะอัน
คราวเนี้ยแม้แต่เงินในบัตรเครดิตก็ไม่เหลือแล้ว และอีกไม่กี่วัน น้องชายคุณก็จะแต่งงาน คุณก็ดันไปรับปากว่าคุณจะช่วยค่าจัดงาน และทีเนี้ย เราจะเอาเงินที่ไหนไปให้เขา
พี่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย บ่นแล้วได้อะไรขึ้นมา ถ้าเราไม่มีทางแล้วจริงๆ เราก็เอาบ้านในเมืองของเราเข้าไฟแนนซ์ก่อนไหม
นี่ฉันยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ พวกเธอก็ทะเลาะกันเรื่องเงินแล้วเหรอ
อัน เงินที่โอนให้ยังไม่ได้รับเหรอ
ได้รับแล้ว เดีย นายช่วยออกไปก่อนนะ ฉันขอคุยกับแคทเป็นการส่วนตัวหน่อย
อัน แกนั่งก่อนสิ
อ่ะ รับไว้ ในนี้มีเงินถึงสองแสน
อัน นี่แกหมายความว่ายังไง
ทำไมแกถึงต้องปิดบังฉันด้วยวะ
คือ
แกค้าขายขาดทุนขนาดนั้น ทำไมแกไม่บอกฉันสักคำ ปล่อยให้ฉันไปรู้จากปากแม่ค้าในตลาด แกรู้ไหม คนทั้งตลาดเขาเมาเรื่องเธอว่าไงบ้าง แกยืมเงินฉันไป กลับทำตัวหลบหน้าหลบตา เหมือนกับว่าฉันจะมายืมเงินแกซะงั้นอะ วันนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้ แคท แกยืมเงินใคร แกก็ต้องคืนตามที่สัญญาสิ ถ้าแกไม่รักษาสัญญา ต่อไปใครเขาจะให้แกยืม แกจะมองหน้าเขาติดเหรอ วันนี้ที่แกยืมฉัน แล้วถ้าแกคืนเงินฉัน ถ้าฉันมีเงิน ฉันก็ให้แกยืมได้อีก แคท จำไว้นะ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งเยอะ ถึงเราจะไม่ใช่พี่น้องกัน แต่ก็สนิทกันมากกว่าพี่น้องซะอีก แกไม่ต้องมาทำเป็นซึ้งฉันไม่อินกับแกหรอกนะ ต่อไปจะทำอะไรอ่ะก็ต้องคิดให้ดีดูให้มันดีๆก่อน ไม่ใช่ลงทุนสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนี้ เงินมันหายากเข้าใจไหม ไหนแกก็ต้องเอาเงินไปดูแลพ่อดูแลแม่อีก วันเนี้ยแกทนฟังฉันบ่นแค่วันเดียวอะ ดีกว่าแกไปโดนคนข้างนอกหัวเราะเยาะนะ เงินเนี่ย เอาไปลงทุนต่อนะ
อัน ฉัน
พอเถอะ เธอนี่ หน้าตาไม่ดียังพูดจาไม่เพราะอีก ฉันไปก่อนนะ อ่ะ เงินเนี้ยคืนฉันวันนี้ของปีหน้านะ ผู้หญิงเขาคุยกันเป็นผู้ชายมาแอบฟังทำไม
จะมานั่งซึ้งอยู่ทำไม รีบไปชวนอาเขามากินข้าวสิ
ได้ได้ อัน รอฉันก่อนสิ
มีอะไรอีกล่ะ
เงินที่แกให้ฉันมันไม่พอเลยอ่ะ ฉันรอเล่นจ้า เออแล้วนี่แกกินข้าวมาหรือยังอ่ะ พอดีฉันกำลังจะกินข้าวเลย แกไปกินด้วยกันไหมมีของที่แกชอบด้วยนะ แกงเขียวหวานอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
หิวพอดีเลยว่ะ
ไปงั้นเราไปกินข้าวกันเถอะ